สวัสดีครับ พบกับตอง DxShutter นะครับ เราจะพาทุกท่านมาดูช้างป่าวัยรุ่น ซึ่งเราตั้งชื่อตอนว่า เด็กวัยนี้จะหนีได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ เจ้าตัวที่เราเห็นนี่คือพลายเมฆา ช้างป่าวัยรุ่น ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เราได้ข้อมูลมาว่า ช้างตัวนี้มักจะมีกิริยากับรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งผ่านนะครับ กิริยาที่เขามักแสดงออกคือทำท่าวิ่งไล่
ย่อออกไปแล้วย่อออกไปทางซ้ายมือแล้ว
ไอโยไอโยไอโยไปนู่นไอโยไปหา
ไม่ไม่ย่ออยู่ซ้ายมือเรา
ไปโป่งเบาๆเบาๆไม่เถอะพี่นงไอไอโยอยู่ซ้ายมือนะระวังช่องนี้นะ
ไอหา ไอหาเท่งไล่รถนั่นเองตัวนี้
ออกออกไอโยไอโย
รถที่วิ่งผ่านไปก็ไม่ได้ทำกิริยายั่วยุใดๆ เราได้ข้อมูลจากช่างภาพว่าน่าจะเป็นเพราะพฤติกรรมของวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นวัยนี้เป็นวัยที่ค่อนข้างจะท้าทาย อยากจะแสดงออก เหมือนเตรียมตัวที่จะเป็นผู้นำโขงในวันข้างหน้านะครับ
อย่าจอดครับอย่าจอดครับอย่าจอดครับ ไปเลยครับไปเลย
สร้างความแข็งแกร่งฮะนี่ดูนะฮะในวิ่งพยายามตามรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งผ่าน แต่ลักษณะเขาไม่ได้ดูเหมือนว่าเขาจะทำท่าดุร้ายมากนะครับ เหมือนจะกึ่งเล่นกึ่งขู่ประมาณนั้นนะแต่ทางที่ดีก็อย่าเข้าใกล้ดีที่สุดนะครับช่างภาพที่เขาเล่าให้เราฟังว่า ช้างป่าที่เป็นช้างเลี้ยง เมื่อถึงวัยขนาดนี้ ก็จะเป็นวัยคะนอง ก็จะมีพฤติกรรมประมาณนี้นะครับ เราเข้าใจว่าผู้ชมของเราอาจจะมีคนเลี้ยงช้างอยู่ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าจริงเท็จประการใดฮะนี่ฮะ ดูท่าทางของเขาฮะตั้งแต่เขาเขาลงมาที่โป่งก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้หลายครั้งนะครับ
ยังยังยังยกนะถ่ายถ่ายวีดีโออยู่
นั่นแหละไอ้ด้วนไอ้ด้วน
พายตัวนี้ไม่ให้อยู่เดียวดายนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ช้างตัวที่เราเสนอไปก่อนหน้านี้ ตอนนี้เขาออกมาเป็น
ตัวนี้เขาเรียกเจ้าหลง
หน่วยสเกลหน้านะครับ
เออเจ้าหลง
ออกมาตัวเดียว
เป็นเจ้าถิ่นที่นี่
เพราะว่ามีพายโยโย่มาคอยตามโขงอยู่นะครับ มาคอยจีบสาวอยู่ ก็เลยมาคอยกันท่าให้พี่ๆนะครับ รวมทั้งอาจจะไม่อยากมีพ่อใหม่นะฮะ ก็เลยมากันท่าพี่โยโย่นะครับ เพราะตอนนี้ทั้งช้างโขงและพลายโยโย่ อยู่ในละแวกนี้นะครับ เมื่อพี่โยโย่มาช้างน้อยตัวนี้ก็จะวิ่งหลบออกไป เมื่อโยโย่หายไปก็จะมีช้างโขงกลับเข้ามานะครับ เหมือนผุดเข้าผุดออกอยู่แบบนี้ฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวระวังภัยให้กับโขงใหญ่ เพราะพี่โยโย่น่าจะเป็นอันตรายกับ ช้างตัวอื่นๆ ตัวนี้ก็เลยแสดงอาการ ที่ค่อนข้างจะไม่พอใจที่มีใครผ่านเข้ามานะครับ รวมทั้งรถลาด้วย เขาจึงมีพฤติกรรมประมาณนี้ เท่าที่สังเกตดูก็น่าจะ อย่างที่ เล่าให้ฟังนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว ป้องกันกลุ่ม ป้องกันโขงจากการลุกลานของ สิ่งไม่พึงประสงค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือ ช้างตัวอื่น ตัวนี้จึงคอยระแวดระวัง เทปก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอพี่โยโย่ ตามหาสาวไปแล้วนะครับ ที่เข้ามาที่โป่งนี้แหละครับ ที่เดินไปวนมา แล้วพลายเมฆาแล้วก็สับขาหลอกอยู่เรื่อยฮะ เพื่อส่งกลิ่นให้ หลบหนีจากโขงใหญ่ไปนะครับ เสียดายว่าเราไม่สามารถที่จะถ่ายภาพ ซ้อนกันได้ฮะ เพราะพอตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งก็ไปฮะ ตอนนี้เราจึงให้ดูแค่ น้องเมฆาเท่านั้นครับ ช้างวัยนี้ไม่หนีไปไหนฮะ ยกเว้นหนีจากพี่โยโย่ พี่โยโย่มาน้องก็ต้องไป นี่วิ่งใส่รถนะครับ นี่วิ่งแล้วก็ไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ